สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันศุกร์นี้มีมาฝาก 4 EP เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 โอซาซูน่ากับราโยบาเยกาโน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปโอซาซูน่ากับราโยบาเยกาโน ศึกลาลิกาสเปนแข่งขันกันตอนตี 3โอซาซูน่าจะบ้านต่อปอปา โอซาซูน่าอยู่อันดับที่ 14 มีอยู่ 16 คะแนน ราโยบาเยกาโนอยู่อันดับที่ 10 มีอยู่ 20 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของโอซาซูน่าเสมอ 3 แพ้ 2 กำไรเกมเดียวเจ้า 1 ขาดทุน 3 ผลงาน 5 เกมหลังสุดของราโยบาเยกาโนชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 กำไร 2 เกมเจ้า 1 ขาดทุน 2 ในขณะที่การเจอกันครับโอซาซูน่าชนะ 3 ครั้ง ราโยชนะ 1 แล้วก็เสมอกันไป 1 เกม ก็ตหมอเป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนัก อยู่กลุ่มกลางตารางนะ 10 กับ 14 ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายไม่เชื่อใจโอซาซูน่าเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด 5 รายครบถ้วน แต่เชื่อใจราโยบากาโน่เพราะเป็นช่องเดียวที่ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องเสมอก็ขึ้น 4 ลง 1 ผู้เลือกราโยบาเยกาโน่ แฮนดิแคปปอปาของโอซาซูน่าเจ้าทั้ง 5 รายก็ไม่เชื่อใจบอลต่อปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย แต่เชื่อใจบอลรอง ปรับราคาราโยบาเยกาโน่บอลรองลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน เมื่อพูเป็นอย่างนี้เมื่อแฮนดิแคปเป็นอย่างนี้รวมถึงข้อมูลพื้นฐาน ทุกอย่างไปยืนอยู่กับบอลรองราโยบาเยกาโน่ เราก็ต้องตามครับสวนรองครับ สวนรองราโยบาเยกาโน่ครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับรองราโยบาเยกาโน่ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 และ EP 4 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ